เดี๋ยวเราจะมาชิมดูนะฮะ ชิมดูน้ำก่อนนะครับ เข้มข้นมากครับ เนื้อปลานะฮะดูตรงนี้ฮะ เนื้อปลาขาวจั๊วะเลยนะครับ นะฮะ ขาวจั๊วะเลยนะเนื้อปลานะครับ เดี๋ยวจะชิมให้เพื่อนๆดูนะครับโอ้โหเนื้อขาวจั๊วะเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้มาเข้าครัวกันนะครับวันนี้นะฮะ วันนี้ผมได้ปลากระพงมาตัวใหญ่ๆหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับปลากระพงนะตัวไซส์ใหญ่ๆประมาณโลนะฮะโล วันนี้ผมจะมาทำนะครับมาทำกับข้าวกันนะฮะนี่ ปลากระพงนึ่งมะนาวนะครับ ปลากระพงเนี่ยเราซื้อมาจากตลาดนะฮะเขาเอาเกล็ดเอาอะไรออกเรียบร้อยนะฮะเอาไส้ออกเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะนำปลาไปนึ่งนะฮะเรา ก็จะมา บั้งปลาก่อนนะฮะ เราจะบั้งเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือจะทำเป็นอย่างนี้ก็ได้ยาวๆก็ได้นะฮะ ครับ อย่างนี้นะฮะ ทำสองด้านเลยนะครับ นี่ฮะ เสร็จแล้ว เพื่อความหอมนะครับ ผมจะเอากระเทียมนะครับ ยัดเข้าไปในท้องปลานะฮะ เพื่อไม่ให้มันคาวนะครับก็ช่วยได้นะครับ ใส่ขึ้นช่ายไปด้วยนะฮะยัดเข้าไปนะครับ จะได้หอมๆนะครับ ตรงคีบปลาเราก็จะตัดแต่งนิดนึงนะครับกรรไกรตัดออกไปเลยนะครับ หางปลา แล้วก็จะตัดออก ตัดออกไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก่อนที่เราจะนำไปนึ่งนะครับ เหยาะซีอิ๊วขาวนิดนึงนะครับ จากนั้นเราก็จะมาทำน้ำราดปลานะครับนะฮะ ก็จะมีพริกขี้หนูสวนนะครับมะนาวนะครับแล้วก็กระเทียมนะครับ ใส่กระเทียมลงไปเลยนะครับ ตามด้วยพริกขี้หนูนะครับ ตามด้วยน้ำมะนาวนะ ทำเปรี้ยวๆรสจัดๆครับ ถึงจะอร่อยนะฮะ ทำกันง่ายๆนะครับเราจะใช้ปลากระพงก็ได้นะครับปลานิลก็ได้นะครับ ปลาทับทิมก็ได้นะฮะแล้วแต่เราจะใช้เราจะมีวัตถุดิบตัวไหนนะครับ แล้วก็จะใส่น้ำปลานะฮะ กะเลยนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะใส่ นะฮะ เป็นน้ำตาลเคี่ยวนะครับสูตรของผมเองนะครับทำไว้ใส่ยำใส่อะไรก็ได้ทุกอย่างใส่น้ำจิ้มก็ได้นะ ตาลเคี่ยวนะครับ ใส่ไปสัก2ช้อนนะครับ เสร็จแล้วก็นำไปปั่นนะ ได้แล้วครับ แล้วก็ หั่นกระเทียมใส่นิดนึงนะครับ เราก็ตั้งหม้อนึ่งนะให้น้ำเดือดๆนะครับ เสร็จแล้วเราเข้าปลาลงนะครับ เสร็จแล้วก็ปลาลงไปครับ ตัวใหญ่มากเลยครับ แต่งจานด้วยแครอทนะ เพื่อความสวยงามนะครับ กระเทียมนะครับ ตามด้วยขึ้นช่ายนะฮะ เพื่อความหอมนะ เสร็จแล้วก็นึ่งนะครับ สักประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ20นาทีก็น่าจะสุกนะครับปลาสุกง่ายนะครับ ครับก็ ปลาเนี่ยจะสุกง่ายนะครับก็ประมาณสัก20นาทีหรือถึงครึ่งชั่วโมงนะครับนะ น้ำราดเราก็ทำไปแล้วนะฮะ เป็นน้ำยำนะครับ น้ำยำ เข้มข้นนิดนึงนะครับ ก็คือ เมนูนี้นะครับทานง่ายนะครับทำง่ายนะครับแล้วก็อร่อยนะครับ ถ้าเราไม่มี ปลากระพงนะเราก็ใช้ปลานิลนะ หรือปลาทับทิมแทนก็ได้นะครับ คือทำนึ่งมะนาวนี่คือเป็นเมนูอะไรที่ง่ายนะฮะแล้วก็ รวดเร็วไม่ยุ่งยากนะครับนะ พ่อบ้านก็ ทำได้ฮะทำได้ง่ายด้วยนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็สุกแล้วนะครับ ครับก็ได้ประมาณ20นาทีนะฮะเราจะมาดูนะฮะ จะมาเปิดดูนะครับ ว้าวนะฮะ เสร็จแล้วเราก็นะวางมะนาวนิดนึงนะครับ มะนาวหั่นแว่นนะ เพื่อความสวยงามแล้วก็ นะ เราก็จะราดน้ำจิ้มนะฮะน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับน้ำจิ้ม ที่เราเตรียมไว้นะครับ ราดลงไปในตัวปลานะครับราดไปเลยฮะ ฉ่ำๆเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะปิดฝา ไว้สักประมาณ 2-3 นาทีนะครับปิดไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วค่อยยกลงนะครับเสิร์ฟนะครับ หน้าตาน่ากินนะครับ ครับเราก็จะได้เนื้อ ปลากระพงนึ่งมะนาวนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ คือน้ำจิ้มซีฟู้ดเราก็ได้ราดไปบางส่วนแล้วนะครับ ที่เหลือนะฮะเราจะมาเพิ่มเติมทีหลังอีกก็ได้นะครับ เพิ่มไปอีกนะครับ เพื่อความเข้มข้นนะครับ เสิร์ฟแล้วก็โรยต้นหอมผักชีขึ้นช่ายนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมดูนะฮะ ชิมดูน้ำก่อนนะครับ เข้มข้นมากครับ เนื้อปลานะฮะดูตรงนี้ฮะ เนื้อปลาขาวจั๊วะเลยนะครับ นะฮะ ขาวจั๊วะเลยนะเนื้อปลานะครับ
ทำเสร็จแล้วเหรอ
เดี๋ยวจะชิมให้เพื่อนๆดูนะครับโอ้โหเนื้อขาวจั๊วะเลยนะครับ เนื้อหวานมากครับ อร่อยมากครับเนื้อหวานนะครับปลาสดๆนะครับ นี่ครับ ปลากระพงนึ่งมะนาวนะครับ โดยผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ ตัวใหญ่ๆนะฮะ